เมื่อลูกชายสุดที่รักฟื้นจากเป็นไข้นาง request เป็น Macdonald Big Mac จ้ามื้อนี้แม่ก็เลยจัดให้ไปเลยจ้ามื้อวานอ้วกหมดมื้อมื้อนี้นางก็บอกว่าหิวข้าวจ้าลูกฉันบ่มีการคลำอาหารเด้อจ้าเขากินได้ก็ดีแล้วมื้อวานนี้กินข้าวบ่ได้หมดมื้อมื้อนี้แม่ก็เลยจัดให้จ้าอยากกินอิหยังหนักๆให้เขาหนักท้องให้ energy ในร่างกายมัน reboot จ้า
To McDonald's, they be using your mobile app today.
Yes.
Code is?
I pick up order for X K thirty-four for Jen.
I got you.
Alrighty, thanks.
You need a holder or no?
What?
A cup holder?
Oh, no, I'm think I'm good. Thank you.
Here you go.
One, one second, let me make room real quick. Thank you. Thank you.
Have a nice day.
You too, thank you.
อันนี้ก็สั่งจากในแอปแล้วก็เป็น drive thru ของ McDonald's จ้าก็ประมาณ สิบสี่ เหรียญเบิ่งหน้าตาคนอยากกินข้าวจ้า ขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆทุกคนเด้อจ้า